สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับชุดตัวเลขดับนะครับ โดยเฉพาะตัวเลขดับของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณนะครับ วันนี้ก็จะในคลิปนี้จะมี หลายสำนักให้ดูอยู่นะครับ ก็เริ่มที่ ชุดแรกเลยแล้วกันครับเลขดับนะครับ เลขดับล่างของมาลิกนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับเจ็ดสามนะครับดับจริงๆแต่งวดให้สามเก้าก็ ดับไม่ลงนะครับ นี่ก็คือสูตรนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ งวดนี้ครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขดับล่างของ มาลิกนะครับมี สี่ สี่ เก้า เก้า สอง ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า แปด สอง แปด หก และก็ห้า เจ็ด มาดูเลขดับของ เอส เค อี กันต่อครับงวดที่แล้วให้เจ็ดดับล่างนะครับปรากฏว่าดับไม่ลงนะครับสองตัวล่างออกเจ็ดสามนะครับก็ผิดไปนะครับวันนี้ จะยัง ดับอยู่หรือไม่นะครับเลขดับล่างของ เอส เค อี วันนี้ให้ดับเก้า ส่วนชุดตัวเลขดับบนของงวดที่แล้วให้สามก็หลุดอีกนะครับ เอส เค อี นะครับก็ไม่แก้ตัวนะครับหลุดก็คือหลุดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะดูสถิตินะครับก็ย้อนกลับไปดูนะครับหรือไม่ก็จดไว้นะครับเป็นสถิติ ของสำนักนั้นสำนักนี้นะครับบางทีเจ้าของผลงานเขาไม่ได้เขียนลงนะครับว่างวดที่เท่านั้นเท่านี้แต่เขาเคยลงแค่ว่า งวดที่ผ่านมาเข้าหรือหลุดเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ดับบนนะครับของ เอส เค อี งวดที่แล้วก็ให้สามก็หลุดนะครับหลุดทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ดับบนสิบหกมีนาคมให้ดับสอง ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ มาดูชุดตัวเลขดับ ทุกหลักล่างนะครับ ของคนสองแผ่นดินดับคนรวยช่วยคนจนนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ให้ชุดตัวเลขดับเจ็ดนะครับปรากฏว่าผิดนะครับ งวดที่ผ่านมา หนึ่งมีนารู้สึกว่าเลขดับนี้จะผิดกันหลายเจ้าเลยนะครับ เนี่ยครับเจ้านี้ที่เดินดีมาตลอดก็หลุดนะครับในดับเจ็ดก็ ออก เจ็ดสามซะเลย วันนี้ครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ดับคนรวยช่วยคนจนจะยังดับอยู่หรือไม่ครับให้ดับเก้านะครับส่วนหนึ่งเมษาให้ดับหกนะครับให้ ไว้ ก่อนหน้าเลยนะครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับดูให้ถูกช่องครับสิบหกมีนาดับเก้า มาดูชุดนี้ครับเลขดับ ล่างของ ธเนศนะครับ จากนี้ก็ดับเอาอยู่ครับหนึ่งมีนาที่ผ่านมาให้หกกับสองครับก็เอาอยู่ก็สองตัวท้ายออกเจ็ดสาม วันนี้สิบหกมีนาก็ให้เลขดับสองกับหกครับสูตรจะยังเดินต่อหรือไม่ครับ ก็ลองติดตามดูครับเลขดับล่างของธเนศสองกับหกไม่มาสิบหน่วยล่างนะครับ มาดูชุดนี้กันต่อนะครับเป็นเลขดับหลักสิบหน่วยบนนะครับของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณนะครับ งวดที่ผ่านมาให้แปดนะครับดับสิบหน่วยบนก็ปรากฏว่าผิดนะครับต้องขออภัย แฟนเพจทุกท่านเลยนะครับวันนี้ตัวเลขนะครับตัวเลขก็คือเลขดับสี่นะครับ ดับสี่นะครับต้องขออภัยนะครับคลิปแรกที่ลงไปมันเป็นเลข ตัวที่เอามาเทียบนะครับก็คือหนึ่งนะครับก็เลย จริงๆหนึ่งก็คือเทียบสี่นะครับต้องขออภัยนะครับแก้ตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขสี่นะครับ ก็คลิปเก่าขออนุญาตลบนะครับก็คลิปนี้ก็ลงให้ใหม่นะครับเป็นตัวเลขสี่นะครับดับหลักสิบหลักหน่วยบน งวดประจำวันที่ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มาดูที่ชุดนี้กันต่อครับเป็นเลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ หลายงวดแล้วนะครับที่ทางช่องไม่ได้ลงนะครับวันนี้ก็จะลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนวันนี้ดับที่เลขสามนะครับว่ากันไปตามสูตรนะครับ มาดูชุดนี้กันต่อครับเป็นชุดตัวเลขดับล่างนะครับสิบหน่วยล่างงวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งสูตรนี้ให้ เลขหกนะครับดับสิบหน่วยล่างก็ปรากฏว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยสองตัว ท้ายนะครับออกเจ็ดสามครับก็ดับจริงๆครับวันนี้สิบหกมีนาคมนะครับเลขดับสิบหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งให้ดับที่เลขสามนะครับ มาดูสูตรที่สองกันต่อครับ สูตรที่สองงวดที่ผ่านมาให้ดับสองนะครับก็ผ่านนะครับ วันนี้สูตรที่สองเลขดับสิบหน่วยล่างนะครับก็ให้ดับที่เลขสองอีกนะครับ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับไม่มีใครรู้ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล จะออกเลขไหนนะครับฝากท่านผู้ชมไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ